สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ชมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการ ZAAB Today นะคะ เจอกันสดๆ เป็นประจำแบบนี้เลยทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลาบ่ายสองโมงนิดๆ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท กดหมายเลข สามสิบ ค่ะ วันนี้อยู่กับพี่ก๊อตแล้วก็ชมพู่ค่ะ
ครับ พูดคุยกับเราได้นะฮะทางแฟนเพจ เก้า เอ็ม คอท นะครับนำเสนอข่าวได้นะเผื่ออยากให้เราตามเรื่องไหนก็ตาม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรื่องแรกเนี่ยขออนุญาตไปที่ดราม่าเลย
อืม
นะฮะเป็นดราม่าของกระทรวงศึกษาธิการนะฮะกรณีที่มีคำสั่งงดกิจกรรมภายในโรงเรียนหนึ่งปี
ค่ะ
นะฮะหลายๆคนก็รู้สึกไม่เห็นด้วยนะครับอ่ะไปตามข่าวนี้ครับ กรณีที่มีเรื่องดราม่านะฮะเกี่ยวกับคำสั่งงดกิจกรรมภายในโรงเรียนหนึ่งปีครับทางดรนฤมลภิญโญสินวัฒน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเรียกประชุมผู้บริหารกระทรวงนะครับเตรียมออกหนังสือชี้แจงเป็นลายลักษณ์อักษรและย้ำครับว่าไม่ได้สั่งโรงเรียนให้งดจัดกิจกรรมรื่นเริงแต่ว่ายังจัดได้ตามปกติตามประเพณีนะครับโดยที่ประชุมครับเห็นว่ากิจกรรมเนี่ยมีผู้ที่เป็นห่วงและหวังดีกับนักเรียนซึ่งก็ตรงกับความต้องการของกระทรวงศึกษาธิการอยู่แล้วนะฮะถ้าหากว่าเป็นกิจกรรมที่อยู่ในหลักสูตรและกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพัฒนาการของเด็กกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่เป็นประโยชน์กับตัวนักเรียนกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ห้ามหรือว่าให้งดแต่อย่างใดนะครับ
ค่ะ
ส่วนกิจกรรมที่เป็นไปตามประเพณีวัฒนธรรมของชนชาติศาสนาใดต่างๆก็ตามก็ยังสามารถดำเนินกิจกรรมได้ตามปกติซึ่งหลังจากนี้ครับผู้บริหารสูงสุดของแต่ละหน่วยราชการในสังกัดและองค์กรในการกำกับของกระทรวงศึกษาธิการนะครับจะทำความเข้าใจกับผู้บริหารในระดับชั้นถัดไปให้เข้าใจตรงกันส่วนกิจกรรมที่เป็นลักษณะรื่นเริงที่อยู่นอกเหนือจากหลักสูตรนะครับกระทรวงศึกษาธิการขอความร่วมมือให้งดหรือปรับรูปแบบการกำหนดการนะฮะการดำเนินการให้สอดคล้องกับเหตุการณ์เพื่อทำความเข้าใจให้ตรงกันทุกฝ่ายโดยจะออกประกาศครับแนวปฏิบัติที่ชัดเจนและรายละเอียดต่างๆไปยังหน่วยงานราชการและองค์กรในการกำกับนะครับโดยยึดกรอบแนวทางปฏิบัติสามเรื่องหลักก็คือ หนึ่ง กิจกรรมภายในหลักสูตรและกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่มีผลดีต่อพัฒนาการของเด็กสามารถดำเนินการได้ตามปกติไม่ห้ามและไม่งด สอง ครับกิจกรรมที่เป็นไปตามประเพณีและวัฒนธรรมของชนชาติหรือศาสนาใดก็ตามสามารถดำเนินการได้ตามปกติไม่ห้ามและไม่งด สาม ครับกิจกรรมที่มีลักษณะรื่นเริงที่อยู่นอกเหนือข้อหนึ่งและสองให้แต่ละหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการพิจารณาว่าจะปรับรูปแบบอย่างไรให้สอดคล้องกับสถานการณ์ นางนฤมลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกล่าวว่า ดิฉันขอให้ทุกท่านคลายความกังวลและขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความห่วงใยต่อพัฒนาการของเยาวชน ในฐานะผู้กำกับดูแลกระทรวงศึกษาธิการ ดิฉันให้ความสำคัญกับเรื่องการพัฒนาการเด็กเป็นอย่างมาก ซึ่งการดำเนินการของกระทรวงศึกษาธิการจะสอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย ที่ได้แจ้งไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดต่างๆแล้วครับ
ค่ะ ทุกเรื่องทุกองค์กรต้องทำความเข้าใจร่วมกันเนาะพี่ก๊อฟเนาะเพราะว่าต้องดูตามความเหมาะสมใช่ค่ะอืมเข้าใจตรงกันนะนะคะ
ก็คือแค่ปรับเปลี่ยนนะ นะฮะ
อีกหนึ่งเรื่องที่อยากจะฝากอยากให้เข้าใจตรงกันคือเรื่องของกลโกงในช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะคะประชาชนทุกคนเนี่ยก็ร่วมกันไว้อาลัยสวมชุดแต่งกายชุดสีดำทำให้พ่อค้าแม่ค้าบางคน
ครับ
หัวหมอค่ะในช่วงนี้ฉวยโอกาสขึ้นราคาชุดสีดำนะคะ ขายเกินจริงเตือนเลยนะคะว่าอย่าหาทำเด็ดขาดเลยนะคะการจำหน่ายชุดดำที่ไม่มีการติดป้ายแสดงราคาหรือมีการขายราคาที่สูงจนเกินจริงนะคะมีโทษนะคะคุณผู้ชมจำคุกปรับสูงสุด หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับค่ะ เพื่อป้องกันนะคะไม่ให้เกิดการฉกฉวยโอกาสปรับขึ้นราคาหรือว่าจำหน่ายสินค้าเอาเปรียบผู้บริโภคในช่วงนี้นะคะคุณผู้ชมมีการขอความร่วมมือผู้ประกอบการร้านค้าให้จำหน่ายสินค้าดังกล่าวในราคาที่เหมาะสมและสอดคล้องกับต้นทุนจริงนะคะและต้องมีการแสดงป้ายราคานี่ติดป้ายแบบนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะจากการสำรวจราคาเครื่องแต่งกายไว้ทุกข์ค่ะยังไม่มีการปรับขึ้นราคาเสื้อยืดคอกลมราคาจำหน่ายตัวละ เก้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเสื้อโปโลราคาจำหน่ายตัวละ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าถึงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเสื้อเชิ้ตแขนยาวนะคะจำหน่ายราคาตัวละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าถึงสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะผู้ประกอบการได้เตรียมพร้อมเข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง plus ซึ่งจะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมคือวันพรุ่งนี้นะคะเป็นต้นไปทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้กำชับร้านค้าให้มีการปิดป้ายแสดงราคาค่ะหากมีการตรวจและพบการกระทำผิดนะคะจะดำเนินคดีตามพระราชบัญญัติว่าด้วยราคาสินค้าและบริการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง กรณีไม่ปิดป้ายราคามีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท และหากจำหน่ายราคาที่สูงเกินสมควรหรือมีการเอาเปรียบผู้บริโภคนะคะมีโทษจำคุกไม่เกิน เจ็ด ปีหรือมีการปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาท หรือมีการทำทั้ง จำทั้งปรับเลยนะคะ
อืมเนี่ยต้องฝากไว้เลยนะครับอย่าเอาเปรียบในช่วงนี้นะหลายๆคนเนี่ยเราเข้าใจว่าคุณพยายามจะปล่อยของ
อืม
แต่มันต้องดูด้วยว่ามันเหมาะสมหรือไม่
เอาให้พอดีกับต้นทุนที่คุณผลิตมานะคะ
ครับ อ่าเมื่อกี้มีการพูดถึงคนละครึ่ง plus นะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีการเปิดให้ใช้เป็นวันแรกละ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับก็ต้องดูกันหน่อยว่าวิธีการใช้เนี่ยใช้เพื่อซื้ออะไรได้บ้างและซื้ออะไรไม่ได้
ค่ะ
และถ้าหากว่าใครมีเจตนาที่จะโกงหวังเงินทอนจะมีผลอะไรตามมาครับ อ่ะพรุ่งนี้นะฮะก็จะมีการเริ่มใช้แล้วนะครับคนละครึ่ง plus นะครับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลเพื่อกระตุ้นการใช้จ่ายในระบบเศรษฐกิจฐานรากและช่วยลดภาระค่าครองชีพของประชาชนครับ หลังจากที่ลงทะเบียนคนละครึ่ง plus ไปแล้วนะครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังและได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วก่อนใช้สิทธิ์ฮะประชาชนผู้ได้รับสิทธิ์จะต้องมีการเติมเงินนะครับเข้าไปใน G-Wallet ในแอปเป๋าตังเพื่อใช้จ่ายร่วมกับทางรัฐบาล โดยเริ่มซื้อสินค้าครับและบริการกับทางร้านค้าที่เข้าร่วมนะขอย้ำนะฮะที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ตั้งแต่เวลา หกโมงเช้าจนถึง สี่ทุ่มของแต่ละวัน
ค่ะ
นะก็คือเข้าใจกันง่ายๆฮะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่ หกโมงเช้าแหละหลังจาก สี่ทุ่มเนี่ยไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ
นะครับซื้ออะไรได้บ้างล่ะอ้าวไปดูฮะ สำหรับสินค้าและบริการที่เข้าร่วมโครงการนะครับประชาชนสามารถใช้สิทธิ์จ่ายผ่านแอปเป๋าตัง ก็สามารถใช้กับร้านอาหารและเครื่องดื่มทั่วไป รวมถึงร้านขายของใช้จำเป็นสินค้าทั่วไป และรวมไปถึงบริการนวดสปา
อืม
ทำเล็บและทำผม
ค่ะ
นอกจากนั้นนะครับยังสามารถใช้สิทธิ์ครับกับระบบขนส่งมวลชนสาธารณะอาทิเช่น รถไฟฟ้า รถไฟ รถโดยสารประจำทาง และเรือโดยสาร รวมถึงขนส่งสาธารณะที่ไม่ใช่นิติบุคคลครับอาทิเช่นแท็กซี่รถตู้รถสองแถว รถจักรยานยนต์รับจ้างและรถสามล้อถีบ
ค่ะ
สินค้าที่ไม่สามารถใช้ได้ล่ะมีอะไร ก็จะมีอาทิเช่นนะฮะ สลากกินแบ่งรัฐบาล
ไม่ได้
ไม่ได้นะครับเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
ค่ะ
นะฮะไม่ได้นะครับผลิตภัณฑ์ยาสูบเอาง่ายๆตรงๆก็คือเหล้าเบียร์บุหรี่
อืม
ไม่ได้นะครับ
ค่ะ
บัตรกำนัลฮะหรือว่าบัตรเงินสด รวมถึงบริการที่เป็นการชำระค่าบริการสินค้าหรือการชำระค่าบริการล่วงหน้า อันนี้เนี่ยจะถูกจุดจัดอยู่ในกลุ่มสินค้าต้องห้ามตามเงื่อนไขของโครงการนะครับ กระทรวงการคลังฮะแนะนำให้ประชาชนตรวจสอบนะครับรายชื่อร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังก่อนใช้สิทธิ์ทุกครั้ง เพื่อป้องกันนะครับการใช้สิทธิ์ผิด ผิดประเภท เพราะว่าถ้าหากว่าใช้ผิดเนี่ยคุณผู้ชม อาจจะมีการส่งผลทำให้ถูกระงับสิทธิ์ได้อ้าว อันนี้ต้องดูละเอียดหน่อยนะนะฮะอ่ะก็ขอย้ำอีกครั้งนะครับ เงื่อนไขนะฮะในการใช้บริการครับหนึ่งครับ ประชาชนที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ต้องมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนภายในเวลาห้าทุ่ม เพื่อมิให้ถูกยกเลิกสิทธิ์ คนละครึ่ง plus ก็คือวันนี้เริ่มเออพรุ่งนี้เริ่มวันแรกเนี่ยยังไม่ใช้ก็ได้
ค่ะ
แต่เกินจากวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนไม่ได้นะ
โดนตัดสิทธิ์นะคะ
ต้องใช้นะฮะ สองครับ สามารถใช้สิทธิ์ณร้านค้าที่ร่วมโครงการได้ตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงห้าทุ่มของทุกวัน โดยชำระเงินผ่าน G-Wallet ในแอปเป๋าตังครับ สามครับ เริ่มใช้สิทธิ์ Food Delivery ในแอปเป๋าตังได้ตั้งแต่ วันที่เจ็ดพฤศจิกายน ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม เวลาหกโมงเช้าถึงสามทุ่มของทุกวันนะฮะโดยเข้าแอปเป๋าตังแล้วก็เลือก Food Delivery ก่อนที่จะเลือกแพลตฟอร์มนะครับแอปส่งอาหารและชำระเงินนะฮะผ่านทางแอปเป๋าตัง กรณีที่ซื้ออาหารหรือเครื่องดื่มนะครับผ่านทางแพลตฟอร์ม Food Delivery เนี่ยนะฮะ การใช้สิทธิ์ผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery นะครับ จะต้องเป็นการซื้อขายสินค้าเฉพาะประเภทอาหารเครื่องดื่มโดยประชาชนผู้เข้าร่วมโครงการเท่านั้น รัฐครับจะสนับสนุนเงินในส่วนค่าอาหารเครื่องดื่มเท่านั้นไม่รวมค่าจัดส่ง หรือค่าใช้จ่ายอื่นใดทั้งสิ้นนะครับ และสามฮะ ใช้สิทธินะครับตามโครงการเพื่อสั่งอาหารเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery ได้เฉพาะช่วงหกโมงเช้าถึงสามทุ่มของทุกวันเท่านั้น ห้ามมีการรับหรือเรียกเงินทอนเป็นเงินสด
ค่ะ
นี่อันนี้สำคัญนะฮะ หรือหวังผลประโยชน์รูปแบบอื่นนอกจากการสั่งอาหารเครื่องดื่มผ่านแพลตฟอร์ม
ค่ะ
Food Delivery ไม่ว่ากรณีใดก็ตาม คืออย่าไปหวังเงินทอน
ใช่ค่ะ
หรือไปตกลงกันไม่ได้นะฮะเขาตรวจได้นะครับ และข้อสุดท้ายครับการซื้อขายอาหารเครื่องดื่มนะครับผ่านแพลตฟอร์ม Food Delivery จะต้องเป็นการซื้อขายกันจริง โดยผู้ซื้อและผู้ขายจะต้องไม่อยู่ในสถานที่เดียวกันหรือเป็นบุคคลเดียวกัน ซื้อเองจ่ายเองร้านตัวเองไม่ได้
อันนั้นไม่ได้ ถือว่าโกงนะคะ มีการตรวจสอบได้ต้องระมัดระวังกันให้ดีนะคะ
นะฮะ
อืม อีกหนึ่งเรื่องที่ต้องระมัดระวังเหมือนกัน แต่จะระวังยังไงละโจรก็คือโจรนะนะ
ครับ
มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ มีสภาพระบบสื่อสารล่มหลายจังหวัดเลยในภาคอีสานนะคะ ตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะนำกำลังบุกจับสามผู้ต้องหา แก๊งลอบโจรกรรม เขาโจรกรรมอะไร
อืม
อุปกรณ์ส่งสัญญาณโทรศัพท์ บริษัทเอกชนรายใหญ่ปลอมตัวเป็นพนักงานค่ายส่งสัญญาณนะคะ ก่อนก่อเหตุเวลากลางวันแสกๆเลย ขโมยอุปกรณ์ส่งสัญญาณปุ๊บ เอาไปชำแหละแยกขายในจุดต่างๆ
ครับ
มูลค่ากว่า ห้า ล้านบาทค่ะ เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะตามภาพเลยนะคะนี่คือหลักฐานนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนกองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาคสี่ค่ะนำกำลังเข้าปิดล้อมจับกุมตัวนายสมพงษ์อายุ สี่สิบสอง ปีพร้อมพวกอีกสองคนนะคะก็คือนายธนงศักดิ์อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีและอีกคนคือนายสัญชัยอายุ ยี่สิบสอง ปีคุณผู้ชมขณะกำลังแยกชิ้นส่วนแผงวงจรอุปกรณ์ส่งสัญญาณโทรศัพท์ภายในสวนยางพาราบ้านโนนแก้วตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬค่ะ ตำรวจนะคะตรวจยึดของกลางหลายรายการเลยค่ะ มีรถกระบะหนึ่งคันนะคะบอร์ดประมวลผลสัญญาณไร้สายกว่า ยี่สิบ ชิ้น โมดูลรับส่งสัญญาณ หนึ่งร้อยสาม ชิ้น อุปกรณ์ network สวิตช์ hub แบตเตอรี่ลิเธียมฝาครอบแผงวงจรรวมไปถึงลวดทองแดงน้ำหนักกว่า สิบ กิโลกรัมค่ะ และอุปกรณ์ตัดแก๊สที่ใช้ก่อเหตุรวมมูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นกว่า ห้า ล้านบาทค่ะคุณผู้ชม โดยผู้ต้องหาทั้งหมดถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมตัวได้เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมาค่ะ โดยเจ้าหน้าที่นะคะได้มีการตรวจสอบของกลางที่ตรวจยึดได้พร้อมกับแถลงผลการจับกุมโดยมีผู้บริหารบริษัทเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์ซึ่งเป็นผู้เสียหายเข้าร่วมตรวจสอบของกลางด้วยนะคะ จับกุมได้อย่างไรเล่าให้ฟังอย่างนี้คุณผู้ชมคะเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคที่สี่ได้รับแจ้งจากผู้บริหารบริษัทเครือข่ายสัญญาณโทรศัพท์เนี่ยค่ะว่ามีคนร้ายตระเวนลักอุปกรณ์ส่งสัญญาณโทรศัพท์หลายพื้นที่เลยในภาคอีสาน เป็นเหตุให้เครือข่ายส่งสัญญาณโทรศัพท์ล่มในหลายจังหวัดค่ะ ต้องบอกว่าเกิดความเสียหายเป็นวงกว้างเลยนะคะ เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการสืบสวนสอบสวนค่ะ โดยการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดอย่างที่เห็นเนี่ยคุณผู้ชมค่ะทราบผู้ก่อเหตุเลยนะคะทำกลางวันแสกๆเลยค่ะรายแรกคือนายสมพงษ์หรือว่าก๊อตอายุ สี่สิบสอง ปีเป็นชาวจังหวัดหนองคาย จึงมีการขออนุมัติหมายจับจากศาลจังหวัดอุดรธานีค่ะ กระทั่งเจ้าหน้าที่สืบทราบพบว่ากลุ่มผู้ต้องหาหลบซ่อนตัวอยู่ในสวนยางพาราบ้านโนนแก้วตำบลหนองพันธาอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬจึงได้มีการนำกำลังเข้าปิดล้อมและจับกุมตัวผู้ต้องหานะคะพร้อมพวกทำการยึดของกลางมาได้นะคะ จากการสอบสวนนะคะทราบว่าอุปกรณ์ที่คนร้ายร่วมกันโจรกรรมมาเขาเอามาเขาเอามาทำยังไง เขาจะเอามาชำแหละชิ้นส่วนออกค่ะ เพื่อไปแบ่งขายในกลุ่มโซเชียลพอโพสต์ปุ๊บมีคนซื้อปั๊บเขาจะลบโพสต์นั้นออก ส่วนอุปกรณ์อื่นๆที่เป็นทองแดงเขาก็จะมีการกระจายเอาไปขายตามร้านรับซื้อของเก่าเขาบอกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการผิดสังเกต ทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบพบว่าผู้ต้องหาทั้งสามค่ะมีประวัติเกี่ยวข้องกับยาเสพติด
อืม
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อกล่าวหานะคะร่วมกันลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะเพื่อสะดวกแก่การกระทำความผิดหรือการพาทรัพย์นั้นไปเพื่อให้พ้นการจับกุมค่ะ แล้วก็มีการนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.บ้านดงจังหวัดอุดรธานีนะคะให้มีการดำเนินคดีตามกฎหมายและจะทำการขยายผลการจับกุมว่ามีผู้ร่วมขบวนการเพิ่มอีกหรือไม่ การกระทำครั้งนี้เขาบอกว่าส่งผลต่อคนใช้เครือข่ายในช่วงนั้นเป็นอย่างมาก เมื่อสัญญาณส่งอุปกรณ์ส่งมันไม่มีคลื่นที่จะส่งจะจูนกัน
อืม ครับ
โทรศัพท์ก็ใช้ไม่ได้ อุปกรณ์อินเทอร์เน็ตก็ใช้ไม่ได้นะคะ โชคดีที่มีการจับกุมตัวได้นะคะ
ก็เสียหายเป็นวงกว้างเนาะ
ห้าล้านบาทค่ะ อืม
เยอะมากอะภาพเนี้ย
นี่เขา ได้เมนบอร์ดได้อะไรมาเยอะเลยแล้วเขาก็มาแยกชิ้นส่วนหมดเลยค่ะคุณผู้ชมแบ่งขาย
มันมีราคาหมดนะจริงแล้ว
อ่ะเขามีคำหนึ่งที่บอกว่าเอามาโพสต์ลงในโซเชียลพอมีคนซื้อปุ๊บเขาก็จะลบโพสต์นั้นแสดงว่าคนที่ซื้อของไปก่อนหน้านี้
อืม ซื้อของโจรครับ
ใช่ค่ะอืม
อ่ะพาไปต่อที่จังหวัดชลบุรีนะฮะมีหนุ่มคนหนึ่งเขาก็ขี่มอเตอร์ไซค์อยู่ขี่เสร็จปั๊บก็ไปเจอข้างทางก็พบว่ามีคนแบบว่าน้ำมันหมด
ค่ะ อืม
ไอ้เราก็หวังดีนะ
มีน้ำใจ
ก็บอกอามาพี่งั้นเดี๋ยวผมก็ภาษามอเตอร์ไซค์เขาเรียกอะไรเดี๋ยวถีบไป
อืม
ก็คือเหมือนแบบว่ามีมอเตอร์ไซค์อยู่ข้างๆแล้วคันที่ขี่ได้ก็ถีบอีกคันนึงช่วยดันไปอะเนาะนะฮะปรากฏว่าไอ้คนที่อ้างว่าน้ำมันหมดเดี๋ยวผู้ชมฮะมันเจตนามาหลอกลวง
ดันไป อ้าว
ระหว่างที่พี่คนนี้หวังดีนะฮะก็ดันไปเนี่ยให้มอเตอร์ไซค์วิ่งไปเขาไม่ค่อยถนัดเขาก็เลยบอกคนที่น้ำมันหมดบอกเฮ้ยพี่ผมไม่ค่อยถนัดทำไงดีไอ้คนนี้บอกเอางี้สิน้องเดี๋ยวพี่ขี่มอเตอร์ไซค์น้องให้เออนะแล้วก็ช่วยพี่ก่อนแล้วกันแต่ว่าเราไม่ถนัดใช่ไหมเดี๋ยวพี่ทำเองนะฮะหนุ่มคนนี้ก็โอเคก็ยอมสลับมอเตอร์ไซค์กันนะฮะปรากฏว่าไอ้คนเนี้ยที่อ้างน้ำมันหมดก็บอกพี่บอกเออพี่ยืมมือถือหน่อยได้ไหม
อืม
เขาถามว่าจะเอาไปทำไมอ่ะจะโทรไปหาพี่ชายให้โอนเงินมาหน่อยจะเอามาเติมน้ำมัน
อืม
เขาก็ส่งให้ผู้ชมครับปรากฏว่าพอส่งมือถือไปปั๊บคนที่อ้างว่าน้ำมันหมดบิดมอเตอร์ไซค์แล้วหนีไปเลยฮะ
มอเตอร์ไซค์ของคนช่วยเหลือ
ถูกต้อง
กับโทรศัพท์มือถือ
ถูกต้อง
อืม
อ่ะไปชมภาพครับ
เฮ้ยลุกมาขึ้น ป๋าป๋าเข้าพร้อมกันเฮ้ยลุกมาขึ้น
ยกมือขึ้นดิหนู
ไอ้หนู
อยู่เฉยมึงอยู่เฉย
อย่านะ
อยู่เฉยอยู่เฉยอยู่เฉยนะ
อยู่เฉยๆนะ
เดี๋ยวพี่เข้าไปก่อนพี่เข้าไปก่อนมึงอยู่เฉยเย็นถอยพี่เข้าไปก่อนถอยนั่งอยู่เฉยนั่งอยู่เฉยมึงอย่าดิก็ดี
นั่ง เออแขนผมไม่ดีครับ
อ่าว่าว่ายี่สิบไปได้แล้วอยู่เฉยอยู่เฉยหันหลังมาหันหลังมาไอ้ห่ามึงโกดังมันแหล่งกบดานมันหลบอยู่ห้องน้ำหลบอยู่ห้องน้ำ
ลูกข่ายลูกข่าย วายี่สิบได้ละ
ลุกขึ้น
นี่คือภาพเหตุการณ์นะฮะตอนที่ทีมตำรวจครับบุกเข้าไปจับตัวนะฮะผู้ที่กระทำความผิดนะครับ ไปหลบตัวอยู่ในห้องน้ำฮะ ทางตำรวจสภ.เมืองพัทยาครับปิดล้อมบ้านร้างในซอยห้าเทพประสิทธิ์เมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีแล้วก็จับนายพงษ์พิสุทธิ์นะครับอายุยี่สิบหกปีเป็นผู้ต้องหาคดีวิ่งราวทรัพย์หลบอยู่ในห้องน้ำ โดยทางผู้เสียหายนะครับนายอนุชาเนี่ยฮะเล่าว่าเวลาประมาณตีสาม ของวันที่ยี่สิบหกตุลาคมครับ ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาสแกนหน้าที่ตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อรับสิทธิ์คนละครึ่ง พลัส ในขณะที่กำลังจะกลับบ้านครับถึงกลางซอยเจ็ดเทพประสิทธิ์เนี่ยพบกับผู้ก่อเหตุ เข็นรถจักรยานยนต์โบกมือขอความช่วยเหลือแล้วก็บอกว่าน้ำมันหมดนะฮะด้วยความหวังดีเขาก็เลยจอดแล้วก็ช่วยแล้วก็ใช้เท้ายันเนี่ยฮะตามภาพช่วยไปเรื่อยๆที่จะไปปั๊มน้ำมัน แต่ว่าตัวเขาเองรู้สึกว่ามันไม่ค่อยถนัดนะฮะผู้ก่อเหตุก็เลยออกอุบายครับบอกว่าเอาอย่างนี้ มาสลับรถกันแล้วเดี๋ยวเขาเป็นคนขี่เองเดี๋ยวเขาดันเองเนาะแต่ว่าไปส่งที่ปั๊มน้ำมันหน่อยแล้วกัน แล้วก็บอกว่าเออขอยืมหน่อยได้ไหมโทรศัพท์อ่ะ จะโทรไปหาพี่ชายจะเอาเงินมาจ่ายค่าน้ำมัน หนุ่มคนนี้ฮะนายอนุชาเขาก็แบบเจตนาดีอยู่แล้วนะเขาก็อ้าวช่วยแล้วมันก็ต้องให้ถึงที่สุดเขาก็เลยให้โทรศัพท์ไปครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุพอได้โทรศัพท์ปุ๊บคุณผู้ชมมันบิดมอเตอร์ไซค์แล้วมันหนีเลยนะฮะเขาก็เลยต้องรีบไปแจ้งความครับกับตำรวจที่สภ.เมืองพัทยาให้ช่วยวิทยุสกัดจับ แล้วก็เช็คสัญญาณ จี พี เอส ที่โทรศัพท์
ค่ะ
ถึงได้จับได้ตามภาพที่เห็นนะครับสุดท้ายเจอว่าไปแอบอยู่ในบ้านร้างนะฮะปิดล้อมอยู่หนึ่งชั่วโมง ก็จับตัวได้ตามภาพนั่นแหละ นายพงษ์พิสุทธิ์นะครับผู้ก่อเหตุให้การสารภาพฮะ เขาบอกว่า เนี่ย คือกำลังจะเอาโทรศัพท์อะไปขายเลย
อืม
แต่พอดีตำรวจมาซะก่อน
ค่ะ
ตำรวจก็บอกเอ๊ะ ท่าทางดูแปลกๆนะการพูดการจา หรือเปล่า เขาบอกใช่ครับ สารภาพ นะฮะว่าเพิ่งเสพยาไอซ์มาด้วย
อื ม
เนี่ยฮะ แหมคนเราเนาะเจตนาดีเนาะ
จะช่วยคนเนาะ
อยากจะทำความดีอ่ะดูสิ เออ ไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ
แล้วก็ยอมทิ้งมอเตอร์ไซค์ตัวเอง
มันคงแบบมอเตอร์ไซค์อาจจะเก่ามากหรือเปล่าแล้วก็อาจจะแบบเครื่องอาจจะไม่ค่อยดีแล้วหรือ
เก่ากว่าเงี้ยเหรออืม อืม
เมาอย่างที่บอก
ค่ะ
เพราะว่าเพิ่งเสพยาไป แต่ว่าเจตนาแน่ชัดละตั้งใจจะขโมย
ค่ะ
อืม
อืม
ก็ระวังหน่อยนะครับจะช่วยเหลือใครเนี่ยก็ เป็นไปได้ก็ดูรอบข้างหน่อยมีมีมีใครพอจะเป็นพยานหรือพออะไรได้ไหมดึงเขาเข้ามาร่วมกับเราหน่อยเผื่อช่วยกันได้
ค่ะ เนาะบางทีถ้าอยู่ในที่เปลี่ยวๆมืดๆแล้วมีรถขอความช่วยเหลืออะไรอย่างเงี้ยบางทีในยุคปัจจุบัน
อืม
อยากช่วยนะพี่ก๊อฟเนาะแต่เราก็กลัวที่จะลงไปเหมือนกันนะ
เนี่ยเนี่ยสิ่งนี้มันทำให้คนที่เจตนาอยากจะมีน้ำใจบางทีก็
อืม
ระแวง
ค่ะ
อืม
ไม่งั้นก็ถ้าไม่แน่ใจหรือว่าเราช่วยไม่ไม่ได้ไม่ดีหรือว่าเราเป็นผู้หญิงก็ตามโทรแจ้งดีกว่าโทรแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เขามาช่วยแทนดีกว่านะคะ
ใช่ ใช่ อืม
อืมโชคดีว่าได้คืนนะคะ
ครับ ก็ตำรวจทำงานไวนะต้องชื่นชมนะ
ไวมากค่ะชั่วโมงเดียวปิดล้อมจับได้เลย
อืมนะฮะอืม
นะคะ พาคุณผู้ชมไปดูอบรมหลักสูตรนักจัดรายการวิทยุกันดีกว่านะคะเพื่อสร้างคนรุ่นใหม่เข้าสู่วงการสื่อคุณภาพทางสวททค่ะได้เปิดอบรมหลักสูตรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์รุ่นที่ แปดสิบเอ็ด ขึ้นค่ะระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยเปิดโอกาสให้ผู้ที่สนใจได้เรียนรู้จากวิทยากรมืออาชีพเริ่มรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้ค่ะ สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์หรือสวทท เปิดอบรมหลักสูตรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์รุ่นที่ แปดสิบเอ็ด ระหว่างวันที่ ห้า ถึง เก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะเพื่อเสริมทักษะการสื่อสารและจิตวิทยาการพูดเพื่อถ่ายทอดเรื่องราวให้ผู้ฟังเข้าใจสนุกและเกิดแรงบันดาลใจณห้องประชุมใหญ่สวทท พหลโยธิน เจ็ด พญาไทกรุงเทพมหานครค่าลงทะเบียนในการอบรม ห้าพันห้าร้อย บาทค่ะ
สำหรับหน่วยงานราชการนะครับสามารถขอหนังสือส่งตัวบุคลากรจากทางสมาคม และเบิกค่าอบรมครับจากทางต้นสังกัดได้ เมื่อผ่านการอบรมนะฮะก็จะได้ใบประกาศนียบัตร บัตรนักจัดรายการวิทยุและโทรทัศน์ และบัตรสมาชิก สมาคมนักวิทยุและโทรทัศน์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วยนะครับ เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึงสามธันวาคมสองพันห้าร้อยสิบแปดนี้นะฮะสนใจสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับที่โทรศัพท์ครับ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง ห้า หก เก้า ห้า สี่ ห้า หรือว่า ไลน์ ไอ ดี นะครับ ศูนย์ หก สี่ หก แปด หก สอง สี่ เก้า เจ็ด ครับ
สมัครกันเยอะๆนะคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมากับ ZAAB TODAY ค่ะ